รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารแบบนี้ตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นไปทางช่อง 11 เราจะมาพร้อมกับเรื่องราวสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของสหกรณ์ในโรงเรียนครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งความรู้สำหรับเด็กๆนะครับที่จะมีโอกาสปฏิบัติงานจริงมีประสบการณ์ตรงจะทำให้เข้าใจเรื่องของสหกรณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับและวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับที่นี่เป็นโรงเรียนที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสหกรณ์นะครับซึ่งที่นี่ก็คือโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลอยู่ที่เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนี่เองเดี๋ยวเข้าไปชมเรื่องของงานสหกรณ์เรื่องของการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้และบรรยากาศภายในพร้อมกับผมเลยนะครับตามมาเลยครับ
สหกรณ์คือการที่บุคคลมารวมตัวกัน มีการช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อเป้าหมายเพื่อมีรายได้ และมีชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีค่ะ
ค่ะสหกรณ์คือการที่บุคคลบุคคลหนึ่งกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำงานร่วมกัน โดยการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการใช้หลักการต่างๆ และมีการเสริมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนตนเอง และยังมีการใช้หลักการประชาธิปไตยอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ประโยชน์ของกิจกรรมสหกรณ์ของเรานะคะ ก็คือการวางแผนการคิดต้นทุนกำไร การขาดทุน การทำบัญชี การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำความรู้จากที่โรงเรียนไปใช้กับที่บ้านค่ะ และที่สำคัญยังมีเงินปันผลที่ทางสหกรณ์การผลิตของเราได้นำไปปันผลให้กับนักเรียน และนำไปฝากไว้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากสหกรณ์อย่างแน่นอนเลยค่ะ เราได้รับประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ เรามีทักษะในการคิดคำนวณ ทักษะการทำบัญชี และเราสามารถนำทักษะนี้ไปประกอบ ในการเรียนของตนเองได้ ยกตัวอย่างเช่น วิชาคณิตศาสตร์ เรามีทักษะในการคิดคำนวณมากขึ้น วิชากทเรามีทักษะในการ จัดทำบัญชีได้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ข้างๆผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลแล้วนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
ค่ะ
ผอ.สุพรรณาครับวันนี้โอกาสดีจริงๆก็ผมมาที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็ทราบมาว่ามีการเรียนการสอนเรื่องของวิชาสหกรณ์อยากจะรบกวนถามผอ.นิดนึงครับว่าทำไมเราถึงมีการบรรจุการเรียนการสอนวิชานี้เข้าไปในส่วนหนึ่งของหลักสูตรการศึกษาครับ
ค่ะคืออันที่จริงเนี่ยนะคะวิชากิจกรรมสหกรณ์เนี่ยบรรจุอยู่ในหลักสูตรให้เด็กต้องเรียนรู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนค่ะกิจกรรมนอกห้องเรียนเนี่ยนะคะเราจะเน้นให้เด็กเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาระต่างๆแล้วก็ได้เห็นความสำคัญของวิชาการสหกรณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ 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 ครับคือเรียนทั้งวิชาการและเรียนทั้งเรื่องของการปฏิบัติไปพร้อมๆกันด้วยเรามีสอนอะไรบ้างครับผอ.ครับ
ค่ะ ทั้งภาคปฏิบัติ ค่ะค่ะ ที่เราสอนเนี่ยนะคะเราก็จะสอนเกี่ยวกับกิจกรรมสหกรณ์เนี่ยเราพิจารณาแล้วเนี่ยนะคะพบว่ามีความสอดคล้องตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการสอนในเรื่องของทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของการออมนะคะการจัดทำบัญชีนะคะคุณธรรมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะแล้วก็สอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการฝึกปฏิบัติชิ้นงานต่างๆให้สำเร็จลุล่วง
ครับ ครับ อืม ครับ
ด้วยมือของเขาเองนะคะประการสำคัญก็คือเรายังมีการปลูกฝังระบอบประชาธิปไตยผ่านกิจกรรมสหกรณ์อีกด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับคือฟังดูแล้วเนี่ยไม่ใช่สอนในแง่ของวิชาการไม่ใช่สอนการทำบัญชีอย่างเดียวแต่สอนเหมือนกับใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีคุณภาพ
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามุ่งหวังว่าเด็กที่จบจากเราไปแล้วเนี่ยนะคะจะได้เป็นคนที่มีคุณภาพของชุมชนและก็ของสังคมในโอกาสต่อไปอะค่ะ
ครับ ครับ ครับมีตัวอย่างของเด็กๆที่มาทำกิจกรรมในเรื่องของสหกรณ์แล้วจบออกไปแล้วกลายเป็นตัวอย่างของน้องๆบ้างไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
ก็จะมีรุ่นพี่ของเด็กๆเนี่ยนะคะที่จบไปแล้วเนี่ยก็บางคนเนี่ยก็ไป ได้รับโควต้านะคะ
ฮะ
ของ S&P
ครับ
ซึ่งตอนนี้เขาเปิดโรงเรียนอยู่
นี่คือข้อดีของเด็กที่มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของระบบสหกรณ์ตั้งแต่เล็กๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วเขาก็สามารถต่อยอดกลายเป็นหาที่เรียนต่อได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับในลักษณะของโควต้าแล้วก็สามารถต่อไปเป็นอาชีพในอนาคตได้อีก
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างที่เราอยู่ในณขณะนี้ก็คือเป็นหนึ่งในกิจกรรมของสหกรณ์
ใช่ค่ะเป็นสหกรณ์ร้านค้า
นะครับเป็น ครับ
ค่ะ
ซึ่งมีระบบการบริหารงานยังไงบ้างครับผอ.
ค่ะคือระบบการบริหารงานของเราเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งประธานสหกรณ์นะคะแล้วก็มีการเลือกตั้งคณะกรรมการสหกรณ์
ฮะ ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยประธานกับคณะกรรมการสหกรณ์เนี่ยก็จะมีการประชุม
ครับ
พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินงานเรื่องของปัญหานะคะแล้วก็เขาก็จะใช้มติของที่ประชุมส่วนใหญ่เนี่ยในการตัดสินใจดำเนินการ
อืม ครับ
ตามแนวทางที่ถูกต้องต่อไปค่ะตอนนี้ก็มีตัวอย่างนะคะของคณะกรรมการสหกรณ์ที่มาทำงานอยู่ในสหกรณ์เลยค่ะจะแนะนำให้รู้จักนะคะ
อ๋อครับ อ๋ออยู่ตอนนี้เลยเหรอฮะครับงั้นเรียกมาคุยหน่อยครับคนไหนเอ่ยคนไหนเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีผอ.ด้วยครับนะมาจากตรงนี้เลยครับ
ค่ะตรงนี้เลยค่ะเพียงดาว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิงดาวใจชื่น กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนวัดศรีนวลธรรมวิมลค่ะ
คือสิ่งที่เราทำเนี่ยทำอะไรบ้างหน้าที่ของเรา
ควบคุมการทำงานของทั้ง 4 กิจกรรมให้มีความเรียบร้อยในการทำงานค่ะ
4กิจกรรมที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่ 1 นะคะ มีกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์
อืม ครับ
กิจกรรมส่งเสริมการผลิต และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ค่ะ
อ๋อคือเราดูทั้งหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เราจะช่วยประสานงานทั้ง 4 กิจกรรมค่ะ
อ่า
แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยค่ะ
ครับ ครับทำไมเราถึงสนใจ เรื่องของการสหกรณ์ครับ
อย่างแรกเราคือมีจิตอาสา
อืม
เรามาช่วย บริการให้น้องๆเพื่อนๆ แล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ ที่เรามาช่วยเหลือ
ครับ
คุณครู
การที่เราได้มีโอกาสร่วมงานกับเพื่อนๆหลายๆคนได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้อะไรกับเราบ้าง
สิ่งต่างๆก็ทำให้เราได้รู้จัก เพื่อนมากขึ้นได้มีการทำงานร่วมกัน
อืม
สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนได้เลยค่ะ
ครับ ครับมาถึงน้องอีกคนหนึ่งที่ยืนข้างๆกันนะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสนดาบุญเพชร กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ดำรงตำแหน่งประธานกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าค่ะ
ครับก็คือเป็นประธานสหกรณ์ของที่นี่ร้านค้านะครับคือทำไมเราถึงสนใจอ่ะคือคนอื่นๆอาจจะใช้เวลาว่างในการไปเที่ยวเล่นไปทำกิจกรรมอื่นๆทำไมเราถึงอยากจะมาบริหารงานสหกรณ์ร้านค้า
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าได้ทำงานตรงนี้นะคะก็ยังได้เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ
อืม
ค่ะ พอเราได้เรียนรู้แล้วนะคะ ก็สามารถไปต่อยอดในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ จึงสนใจมาทำงานตรงนี้ค่ะ
ครับ คิดว่าสิ่งที่เราจะได้จากสหกรณ์คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของสหกรณ์ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ได้รู้จักการทำงานร่วมกันค่ะ การทำงานเป็นกลุ่มค่ะ
อืม
และที่สำคัญเลยนะคะ และยังนำทักษะตรงนี้นะคะ ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนต่อและสร้างอาชีพได้อีกด้วยค่ะ
คิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงานกิจกรรมตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าตอนเช้านะคะ ก็เป็นเวลาว่างของหนูนะคะ หนูก็จะเข้ามาคอยช่วยคุณครูในนี้ค่ะ แล้วก็ส่วน
ครับ
คนที่เหลือนะคะก็จะเป็นเวลาเรียนพอเวลาว่างก็จะมาช่วยคุณครูค่ะ
ครับฟังน้องชลดาพูดเมื่อสักครู่นี้อดที่จะภูมิใจและปลื้มใจแทนคุณครูไม่ได้นะครับที่เขาสามารถแบ่งเวลาเรียนไปด้วยทำกิจกรรมแบบนี้ไปด้วยแล้วก็สามารถที่เอาไปใช้ต่อยอดในอาชีพอนาคตได้นะครับแต่เมื่อสักครู่นี้ฟังน้องเพียงดาวพูดไม่ใช่มีเฉพาะสหกรณ์ร้านค้าใช่ไหมครับผอ.
ค่ะ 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 ใช่ค่ะยังมีอีกหลายกิจกรรมค่ะ
งั้นต้องรบกวนผอ.พาผมกับท่านผู้ชมไปดูที่อื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณน้องสองคนก่อนมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ไปเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
เราจัดตั้งกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีนิสัยรักการออม อดออม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ดิฉันและคณะกรรมการได้ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการออม และประโยชน์ที่ได้รับจากการออมให้กับสมาชิกและผู้ปกครอง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการประจำห้องเรียน โดยคุณครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาค่ะ ทุกวันจะฝากกับเจ้าหน้าที่ประจำห้อง และทุกวันศุกร์จะนำเงินออมมาฝากกับเจ้าหน้าที่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ และกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ ยังเปิดบริการในด้านการถอนเงินให้กับสมาชิกที่มีความจำเป็นเท่านั้น แต่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของเราก็คือ ถอนไม่เกิน 200 บาทและ 1 เดือน สามารถถอนได้เพียงแค่ 2 ครั้งค่ะ และนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้กับสมาชิก รวมกลุ่มกู้เงินผลิตสินค้าออกจำหน่ายด้วยค่ะ เช่น ชมรมวิทยาศาสตร์ กู้ไปทำน้ำยาล้างจาน ชมรมเพ้นนำมาเพ้นแก้วค่ะ และยังมีชมรมเกษตร ชมรมศิลปะ ชมรมงานประดิษฐ์อีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะ คือประชาสัมพันธ์เราจะมีการจัดรายการเสียงตามสายในตอนเช้า เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์ที่เราให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์นี้ ก็เป็นเพราะว่าทางโรงเรียนของเราได้มุ่งเน้นในรูปแบบของกิจกรรมสหกรณ์เราจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดัน หรือให้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์แก่น้องๆ โดยเราจะมีการเปิดเพลงเกี่ยวกับสหกรณ์เพื่อให้น้องๆซึมซับหลักการและวิธีการต่างๆ ของสหกรณ์ด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มงานของสหกรณ์ภายในโรงเรียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหอมมากผอ.
อืม
ครับ
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยสอนอะไรเด็กๆบ้างครับ
ค่ะตรงนี้เป็นสหกรณ์การผลิตนะคะซึ่งก็จะมีหน้าที่ในการผลิตอาหารอะไรต่างๆเนี่ยให้กับนักเรียนนะคะซึ่งมีนักเรียนทั้งหมดเนี่ย1,300
ครับ อ๋อ
กว่าคนนะคะทีนี้อาหารที่ผลิตเนี่ยก็จะมีทั้งคุกกี้นะคะเบเกอรี่ขนมปังต่างๆนะคะ
ครับ ครับกิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับเราสอนอะไรเด็กๆบ้างครับ
คือตรงนี้เนี่ยเราสอนให้เด็กเนี่ยใช้ความสามารถในการผลิตชิ้นงานให้สำเร็จด้วยตัวของเขาเอง
อ๋อ อย่างนี้คือคุกกี้
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ทำให้มันเป็นการเสริมสร้างสมาธิในการทำงานให้กับเด็ก
ครับ
พอเด็กเนี่ยสามารถที่ทำงานตรงนี้สำเร็จปุ๊บเนี่ยนะคะเขากลับไปเรียนหนังสือที่ห้องเนี่ยคำชมที่จะได้รับจากคุณครูในห้องในแต่ละห้องก็คือคุณครูจะบอกว่าเด็กมีสมาธิในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะผอ.อย่างเงี้ยเราก็ดีใจว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยมีจิตใจจดจ่อ
อ๋อ ครับ ฮะ อืมอืม ครับ
ค่ะแล้วประการสำคัญก็คือ ทุกเช้าเนี่ยนะคะจะมีเด็กประมาณ 40-50 คนมาร่วมกิจกรรมตรงนี้
ครับ อืม
นะคะแล้วก็ในการจำหน่ายแต่ละวันเนี่ยพอสิ้นเดือนนะคะเราก็จะมีเงินปันผลคืนให้กับเด็กๆที่มา
ครับ เด็กที่ทำด้วย
ใช่ใช่ค่ะอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคนที่ได้ปันผลคืนไปมากที่สุดเนี่ยประมาณ900กว่าบาทค่ะ
ครับ โอ้อันนี้คือแค่เดือนเดียว
ใช่ค่ะแค่เดือนเดียวแต่ใน900กว่าบาทเนี่ยเรามีข้อแม้นะคะว่าเด็กจะต้องเก็บไว้ปันผล1 ส่วนอีก2ส่วนเนี่ยจะเอาไปซื้ออุปกรณ์หรือไปซื้อขนมหรืออะไรก็ได้
แค่เดือนเดียวอันนี้ครับ ครับ นี่คือสิ่งที่เราสอนให้เขาต้องรู้จักอดออมก่อน
ใช่ค่ะ
ก็คือได้มีเงินมาจากการทำงานจากการหารายได้มาส่วนหนึ่งต้องกันไว้ออมก่อน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะให้เขาคือสอนให้เขารู้จักความมุมานะความเพียรพยายามที่จะทำชิ้นงานของตนเองให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้ ครับเด็กที่จะเข้ามาในส่วนของสหกรณ์การผลิตตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ชั้นไหนครับ
คือตอนนี้นะคะมีปที่ต่ำสุดนะป.2 ก็มีค่ะมายืนทำค่ะป.2 ก็มายืนทำอย่างป.2
ป .2 อ๋อ
เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วก็ได้เงินปันผลไปประมาณสัก 500-600 บาทค่ะ
โอ้ภูมิใจพ่อแม่ก็บอกว่าลูกได้วิชามาด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะภูมิใจ คือจริงๆเนี่ยนะคะเด็กป.2 เนี่ยเราก็ว่าเขาเด็กเกินไปนะคะแต่เขามาพบกับคุณครูที่อยู่สหกรณ์การผลิตเขามาบอกคุณครูว่าครูคะให้หนูเข้ามาทำเถอะหนูอยากเข้ามาทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ครับ อืม ครับครับ
เราก็เลยให้เขาลองเข้ามาทำดูซึ่งตรงเนี้ยเขาทำได้ค่ะ
แล้วเขาก็ทำได้ นอกเหนือจากความภูมิใจแล้วเด็กที่มาเรียนรู้เรื่องของระบบงานสหกรณ์เรื่องของการผลิตแล้วเนี่ยนะครับเด็กจะได้อะไรกลับไปอีกครับในมุมมองของผอ.
คือสิ่งที่เด็กได้เนี่ยนะคะก็คือมีความรู้สึกว่าเด็กได้ สมาธิค่ะ
อันนี้คือสำคัญมาก
สมาธิเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเรียน
ครับ
นะคะการที่เด็กเนี่ยมีจิตใจจดจ่อที่จะทำชิ้นงานให้สำเร็จลุล่วง
ฮะ
แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะไปเรียนรู้ในวิชาอื่นๆอีกด้วย
อืม อ๋อเรื่องของสมาธิเป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย
ครับ
แล้วก็เกิดจากการฝึกปฏิบัติตรงนี้
ครับแล้วเราก็เห็นน้องคนหนึ่งที่ปฏิบัติอยู่ตลอดเลยนะครับนะขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผอ. ด้วยนะครับ เนี่ยฮะแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนงนุช กลิ่นกัน กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ตำแหน่งประธานสหกรณ์การผลิตค่ะ
โอ้โหพอดีเลยครับผอ.ครับเรามาคุยกับประธานสหกรณ์การผลิตนะครับน้องนงนุชเห็นกำลังง่วนอยู่กับทำคุกกี้อยู่เลยนะครับในแต่ละวันเนี่ยหน้าที่ของประธานสหกรณ์การผลิตต้องทำอะไรบ้างครับ
ค่ะ ประธาน ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทางสหกรณ์การผลิตของเรานะคะ ก็จะทำงานกันเป็นกลุ่มค่ะ มาทำงานกันตั้งแต่เช้านะคะ ตั้งแต่เวลา 6:40 15 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะจดชื่อนักเรียนนะคะที่มาทำงานลงในสมุดจดบันทึกค่ะ และเราก็จะเตรียมอุปกรณ์แยกย้ายกันลงมือทำงานค่ะ พอปฏิบัติงานเสร็จใน 1 วันนะคะ เราจะจดบันทึกจำนวนสินค้าที่เราผลิตได้ในแต่ละวันลงในสมุดจดบันทึกค่ะ
อืม ครับ
จากนั้นเราจะเก็บอุปกรณ์ล้างเข้าที่แล้วแยกย้ายขึ้นห้องเรียนค่ะ
ครับ
เราจะปฏิบัติอย่างนี้เป็นประจำนะคะพอครบ
ครับ
1 เดือนทางสหกรณ์การผลิตของเราจะมีการปันผลให้กับนักเรียนที่มาช่วยงานกับสหกรณ์การผลิตค่ะ โดยคิดเป็นชั่วโมงละ 20 บาทค่ะ เราจะแบ่งเงินเป็น 2 ส่วนนะคะซึ่งเงินส่วนหนึ่งเราจะนำไปใช้จ่ายยามจำเป็นในด้านของการเรียนค่ะ
อืม ครับ อืม
และอีกส่วนหนึ่งเราจะนำไปฝากไว้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ
ครับทำไมเราถึงสนใจและถึงอยากจะมา สนใจเรื่องของงานสหกรณ์ครับ
ค่ะงานสหกรณ์นะคะคือการทำงานเป็นกลุ่มค่ะเวลาที่เราขึ้นไปเรียนบนห้องเรียนนะคะ
อืม
การทำงานเป็นกลุ่มเนี่ยก็เป็นการฝึกทักษะที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าการทำงานเป็นกลุ่มก็มีการทำโครงงาน
อืม
การทำรายงานเป็นกลุ่มค่ะการ
ครับ
present นำเสนอหน้าห้องเรียนค่ะเป็นทักษะที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ คิดว่าหนักเกินไปไหมทุกเช้าเราต้องตื่นเช้ากว่าเพื่อนนะมาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลยแล้วก็กว่าที่จะเข้าเรียนต้องมาเตรียมอุปกรณ์ทำนู่นทำนี่หนักเกินไปไหม
ไม่หนักค่ะ
อืม
มันก็เป็นทักษะที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราโตไปในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นทักษะแบบในการฝึกการทำอาชีพ
อืม
การวางแผนอนาคตค่ะเพราะว่าเราได้เตรียมตัวในการที่จะโตไปแล้วแบบทำอาชีพนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้ทำอะไรเป็นบ้างแล้ว
ก็ทำลูกชุบ
อืม
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แหนมเห็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็คุกกี้เนยก็พอได้ค่ะ
ครับคิดว่าสิ่งที่สหกรณ์ภายในโรงเรียนให้กับน้องนงนุชเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือการวางแผนการคิดต้นทุนกำไรการขาดทุนค่ะ
อืม
และยังมีการทำบัญชี การใช้เวลาว่างตอนเช้าให้เกิดประโยชน์นะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นภายในทีมของเราค่ะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะยังมีเงินปันผลที่ทางสหกรณ์การผลิตของเรานะคะ ปันผลให้กับนักเรียน ซึ่งเรานำไปฝากไว้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเลยค่ะ
อืม
ให้กับนักเรียนที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่ะ
อยากจะกลับมาที่ผอ.นิดหนึ่งนะครับว่าทิศทางอนาคตได้มีการวางแนวทางในการสอนและก็การจัดการเรียนรู้ระบบสหกรณ์ภายในโรงเรียนเพิ่มเติมยังไงอีกบ้างไหมครับ
คือระบบสหกรณ์ในโรงเรียนเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีครูในกลุ่มสหกรณ์นะคะซึ่งเราจะพูดคุยกันนะคะว่าเราจะวางกิจกรรมตรงนี้อย่างไรนะคะ
ครับ
เท่าที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็คือตกลงกันว่าเราจะทำในส่วนที่เป็นโอท็อปของโรงเรียนนะคะซึ่งอยู่ติดกับโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์
อืม ครับ
ด้านนั้นจะมีคนเดินเข้าออกมากเลยก็จะนำสินค้าจากตรงนี้นะคะไปจำหน่ายที่นั่น
อืม ครับ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะนำความรู้เนี่ยลงสู่ชุมชน
ครับ
เราทำไปบ้างแล้วก็คือเชิญผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ชุมชนเนี่ยนะคะมารับความรู้จากเรา
ครับ
เช่นวิธีการทำแหนมเห็ดนะคะวิธีการทำดอกไม้ปะติดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะตอนนี้เราจะมีกิจกรรมตรงนี้ลงสู่ชุมชนอีกด้วยค่ะ
อืม ครับ คือเรียกว่าดึงภาคสังคม
ใช่ค่ะ
ชุมชนที่อยู่โดยรอบของโรงเรียนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
ใช่ให้เขา ใช่ค่ะให้คือเราถือว่าเรา
นะฮะ
เอาวิทยาการจากโรงเรียนเนี่ยไปเผยแพร่ให้ความรู้กับเขา
อืม ครับ
นะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอได้รับความรู้จากเราไปแล้วเนี่ยก็อาจจะเอาส่วนนี้ไปประกอบเป็นอาชีพได้
อืม ก็เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเด็กก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เรียนรู้จากเด็กด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับสำหรับการจัดการเรียนรู้เรื่องของระบบงานสหกรณ์ภายในโรงเรียนแล้วก็สามารถต่อยอดได้ที่สำคัญนะครับสอดคล้องกับอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์อย่างยิ่งนะครับในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือให้เด็กช่วยเหลือกันแล้วก็ชุมชนที่อยู่โดยรอบก็สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลโรงเรียนได้อีกทางหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการฝึกประชาธิปไตยฝึกให้เด็กเสียสละและก็พึ่งพาตัวเองตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดในการก้าวเข้าสู่เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตข้างหน้านะครับวันนี้ขอบคุณผอ.สุวรรณามากครับที่พาเราไปดูส่วนต่างๆขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องมากครับน้องนุชครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่างๆสาระดีๆยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับไปตามกันต่อเรื่องเล่าชาวสหกรณ์กันได้เลยครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมานายปริญญาเพ็งสมบัติ รองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตร เสริมสร้างประสิทธิภาพและความสำเร็จในการทำงาน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 2556 ณ โรงแรม Prince Palace ถนนกรุงเกษม กรุงเทพมหานครค่ะ โครงการฝึกอบรมหลักสูตรเสริมสร้างประสิทธิภาพและความสำเร็จในการทำงาน เป็นโครงการที่เกิดจากแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่ ที่เชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและการทำงาน นอกจากจะเกิดจาก IQ และ EQ ที่เป็นปัจจัยความสำเร็จของชีวิตแล้วนะคะ มนุษย์ในยุคปัจจุบันและอนาคตยังต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทักษะความสามารถในการเผชิญและฟันฝ่าอุปสรรค หรือความสามารถในการเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ ซึ่งในทางวิชาการด้านจิตวิทยาเรียกว่า Adversity Quotient หรือ AQ นั่นเองค่ะ ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้บุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะความสามารถในการปฏิบัติงานให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของการทำงานในยุคปัจจุบันนะคะ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้ปัจจัยและองค์ประกอบของความสำเร็จที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จ และก็เป็นการเพิ่มทักษะในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นอย่างมีความสุขค่ะ อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะโครงการฝึกอบรมหลักสูตรเสริมสร้างประสิทธิภาพและความสำเร็จในการทำงานถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะในการสร้างศักยภาพให้แก่บุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายค่ะอีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความสามารถในการฟันฝ่าอุปสรรคและการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ดังนั้นการมุ่งเน้นที่จะพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะในการที่จะพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพและถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์อื่นๆเพื่อนำไปพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศให้มีประสิทธิภาพเกิดความเข้มแข็งและร่วมกันผลักดันให้ระบบสหกรณ์เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับสหกรณ์ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้และสร้างความเข้าใจปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กๆนะครับเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นรู้จักการเคารพและรับฟังความเห็นของผู้อื่นครับที่สำคัญก็คือการรู้จักการใช้ชีวิตแบบพอเพียงซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับจะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการช่วยเหลือตัวเองต่อไปได้ในภายภาคหน้าครับ มาถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้คงจะต้องมาอ่านไปรษณียบัตรที่ท่านผู้ชมทางบ้านส่งกันเข้ามาแล้วครับแล้วก็ทีมงานคัดเลือกเพื่อที่จะส่งมอบเสื้อสวยๆส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับท่านแรกวันนี้ที่เราคัดเลือกมานะครับมาจากจังหวัดหนองคายอำเภอสะไครนะครับคุณอัมพรชาธิรัตน์เขียนมาบอกว่าติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับขอบคุณมากๆเลยครับชอบเพราะว่าได้ความรู้เรื่องของการเกษตรและสามารถนำไปใช้ตามที่ทางรายการแนะนำได้เช่นการปลูกผักแบบกระถางและการกำจัดศัตรูพืชนะครับก็แนะนำนะครับบอกว่าอยากให้รายการไปดูเรื่องของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่เมืองหนาวบ้างนะฮะแล้วก็ขอให้รายการอยู่คู่ท่านผู้ชมตลอดไปขอบคุณจริงๆนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งมาจากกรุงเทพนะครับเขตดอนเมืองคุณดวงกมลพันลบรักษาเขียนมาบอกว่าชอบรายการของเรานะครับและสามารถนำความรู้ที่ได้จากการชมรายการไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพก็ขอให้รายการของเราอยู่คู่กับช่อง 11 ไปนานๆขอบคุณมากๆจริงๆนะครับอีกครั้งหนึ่งและทุกๆฉบับที่ส่งเข้ามาด้วยอยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการนะครับเขียนลงไปรษณียบัตรนะครับแนะนำติชมให้กำลังใจทีมงานนะครับส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ